เราก็มาถึงที่นี่ เราต้องไปเปิดตึกอุโมงค์ตรงเสานี้ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ไอ้ยะ ไปนั่นนะไปข้างในกันเถอะ ซื้อเสียงไว้ ไปที่อุโมงค์ สำรวจอะไร จุดจุดจุดเดินเดินเราต้องข้ามกำแพงนี้มาสูงเกินไปจะปีนขึ้น เราดูกันเถอะว่ามีบางอย่างที่ช่วยเราได้ เราต้องหาสินะ นี่ไง น่าจะใช่ตรงนี้แหละ จุด หยิบบันได เฮ้ย ผู้หญิงหาย รอก่อนแต่เจ้าผู้หญิงน้อย โอเค คือไม่รอกันเลย แล้วคือผมว่า ให้ขนำอ่ะให้ผมนำดิเออ เดี๋ยวนี่เดินไปนั่นแหละดีไปเดินไป ไม่จะมีอะไรนะ อุโมงค์อะไรอ่ะ ความนี้จะมีอุโมงค์ความยาวเพียง100 เมตร ฉันคิดว่าอุโมงค์นี้กำลังซ่อนอะไรบางอย่างฉันคิดว่าควรจะสั่งของฉันตรวจสอบประตูเปิดหรือใช้งานไม่เคยดูมาก่อน ยังคงอยู่อุโมงค์ต่อไป มีเสียงแปลกๆและเสียงสะท้อนภายในอุโมงค์ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนหรือบางอย่างที่อยู่ที่นี่ แต่ฉัน ต้องหาลูกสาวของฉัน ลูกสาว ทางไหนวะทางนี้ เฮ้ยนายไปละ ทางนี้เว้ย ทำไมอุโมงค์นี้ถูกทอดทิ้งถึงยังมีไฟฟ้าอยู่ อย่างไรก็ตามพวกเราต้องเพียงจะปิดมัน เอ๊ะพื้นที่เปิดโล่ง ดูกันเถอะ อ่าน อุโมงค์ดูเหมือนจะกำลังเดินต่อไป แต่มันถูกปิดกั้น มันเก็บผู้คนไว้ข้างนอก หรือเก็บบางอย่างไว้ข้างใน เราต้องหาทางเข้าไป ตรงไหน เดี๋ยว ดูเหมือนว่าอุโมงค์จะอยู่ที่นี่ แต่มันถูกบล็อกด้วยดิน เราต้องหาวิธีจัดการสิ่งสกปรกออกไป ต้องขุดปะ หรือว่าต้องไง หาอุปกรณ์ หาอุปกรณ์ เจอปะ เฮ้ ประตูนี้มาจากไหน มันเปิดมาดูมันจะมีอะไรอยู่ข้างใน อยู่ข้างในแหละ มันเปิดได้เฉย ห้อง ข้างในมันมีอะไร พวกเราอยู่ที่ไหนกัน มีกระดาษโน้ตด้วย อ่านกันเถอะ ประตูปรากฏขึ้นลูกสาวของฉันอาจเข้าไปได้หรือไม่ สัญชาตญาณทั้งหมดของฉันบอกฉันให้หลีกเลี่ยงประตูนี้ แต่ฉันต้องหาเธอ ฉันจะใช้การโกหกใหม่ใบหน้าของเธอฉันรู้กับปีศาจเด็ด <laughs> มองหลังมองหลัง เอ้า เดินดิ เดินดิ ผม ต้อง คนหน้าต้องโดนก่อน เดี๋ยว ว้าวทางเดินปิดเบี้ยว คือมันหมุนได้ล่ะ เราลืมหมุนหัวละ ลืมหมุนหัวละ ลืมหมุนหัวเองซะละกู ชิบ เฮ้ เฮ้ อ่านก่อน ห้องที่เต็มไปด้วยหุ่นวัตถุประสงค์ของพวกเขาคืออะไร ฉันรู้พวกเขาเป็นเพียงแค่หุ่น แต่พวกเขาไปได้ดูมีชีวิตต่อไป ฉันต้องดำเนินต่อไป กดประตู ทำไมหุ่นมัน เยอะจังวะ เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย นั่นคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไร ลูกสาวของฉันไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนี้แต่ต้องหากลับไปบางดีบางมาแปลกๆกำลังเกิดขึ้นตรงที่ดีเพราะทางห้องโถงนี้ที่เราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่สามารถไปได้อีกต่อไปแล้วกลับไปกันเถอะ กลับ กูต้องมีอะไรแน่ๆเลยทุกคน ว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย เชื่อปะ มีอะไรแน่ๆเลยเนี่ยกูว่าใช่กูว่าใช่มี jump scare ชัวร์ โอ้รู้ทันเอ้ย ยังไงก็โดน จำหน้าไอ้เหี้ย เฮ้ย จำหน้า จำหน้าจำจีนะ มองก็เป็นห่วงกันนะ โคตรเวียนหัวแล้วเนี่ย กลับ เย้แต่ยังมีคนบิดผมนะ บางสิ่งบางอย่างดูมันผิดปกติ กูต้องไปทางไหนโตแล้วน้องบ่าว สรุปเรื่องราว คิดดู หน้ากากนี่เกี่ยวปะ ไม่หรอก ทางเข้าอุโมงค์ถูกเปิดด้วยสิ่งประตูเปิดแล้วอ่ะ อ้าวเปิดตอนไหนวะ มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับสิ่งนี้ทั้งหมดแต่เหมือนจะเป็นเนื้อหาที่ดี ทุกคนเหรอ เจอกระดาษโน้ต ฉันรู้บางอย่างที่เปลี่ยนไปแต่ตอนนี้ไม่สำคัญเลยฉันสามารถยืนดูสาวของฉันร้องไห้ระยะไกล ไม่มีอะไรสำคัญกว่าเธอฉันเป็นสำคัญที่ดีสุดท้ายของฉัน บันทึกปะเออ โอ้ย สัตว์ตกใจหมดแต่คิดว่ากำลังเคลื่อนย้ายไปอย่างช้าๆ ผมซูมไปเรื่อยๆนะ ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะคนได้ยินเสียงปะ มึงใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สิ่งมีชีวิตนี่คืออะไร เราต้องวิ่งกลับ วิ่งกลับ แล้วลูกมึงอะ ไอ้คือวิ่งใช่ปะ ไอ้คือวิ่งใช่ไหม ฮะ ไอ้คือวิ่งใช่ไหม วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิตตาปะ วิ่งกลับไปไม่สนข้างหลังครับผม กูปากลัวอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย กูปากลัวอะไรอยู่ วิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไป จุกจุกจุก วิ่ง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  ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะแม่งตามอยู่ข้างหลัง ชิบหาย ส้นตีน ก็ออกจากวง มีบลูทูธเอ้ยมีบูธโทรศัพท์ที่นี่ คิดว่าไม่แปลกเลย มาหาตำรวจกันเถอะ มาจะรับไหมอย่างที่มันเป็นสัญญาหรอวะ อุโมงค์จะเดินต่อไปที่นั่น มันจะไปเหรอ ถ้าไปก็ไปรออะไรอ่ะ จากนี้เราจะไม่สามารถฉีกขาดกระดาษและสำรวจต่อไปได้ ไปต่อเลยรออะไรอ่ะ ผมยุติแค่นี้แหละผมยุติแค่นี้เลยเอ้ยต้องไปต่อเว้ย ไปต่อไปต่อกูไม่สนกูไม่สน แล้วก็อุโมงค์ต่อไป ว้าวแสงมันอะไร อะไรวะ เฮ้ย จบโดยการกัดฟันอย่างที่ชีวา ฉันไม่ไป เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตายอย่างอนาถ ผมน่าจะคิดว่าโทรหาตำรวจกันดีเหมือนกันนะแต่ว่าผมตำรวจต่อไง คิดไปตายอย่างอนาถ โอ้โห ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม Let's